สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Goboy พาตะลอนนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ จะพาคุณผู้ชมไปที่ ม่อนสี่สหายนะครับ เป็นทริปเดินป่า ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ วันนี้เรามาพักกันที่ บ้านพัก กอดวิวริมน้ำสี่สี่นะครับ เราต้องมาพักที่นี่ก่อนคืนหนึ่ง เพื่อที่พรุ่งนี้ จะได้ เดินทางกันต่อ ตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับ แล้วก็ เป็นย่านชุมชนครับตรงนี้ อย่างที่เห็นครับบรรยากาศก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ กับ ธรรมชาติชาวบ้านนะครับ ที่นี่ก็จะเลี้ยง งัวกัน เยอะพอสมควรนะครับ อย่างตรงนี้ก็เห็นไหมครับ มีงัวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไป รอบๆตรงนู้นก็จะเป็นที่เลี้ยงงัวเหมือนกันนะครับ ที่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอพบพระนะครับ ของจังหวัดตาก ภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้คุณผู้ชม อยากให้ลองมา พัก ที่นี่กันดูนะครับ เอาแล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ มาถึงบ้านผู้ใหญ่นะครับ จุดรวมพลนะครับของที่นี่ เพื่อที่ จะเดิน ขึ้นยอดกันนะครับ ตอนนี้เรา กำลังชั่งของ เพื่อที่จะขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นของส่วนกลางนะครับ กองกลาง ตอนนี้ก็สายแล้วครับ
เฮ้ยมันมีหมูกับไก่นะ
เวลาเก้าโมงกว่าแล้วครับ จุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ เจ้าจ๋อเนี่ยนะครับ นะฮะเจ้าจ๋อ <laughs> เจอกันอีกทีครับ ตอนเดิน เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็ เตรียมขึ้นรถกันแล้วนะครับ รถ คณะเรามี สามคันนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เรา นั่งกันมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ถึงตรง แยกที่จะขึ้นแล้วนะครับ ทางก็จะเป็น สภาพประมาณนี้ เราให้ดูทางกันไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ เราก็ เริ่มเดินแล้วนะครับ เราจะเดินขึ้นประมาณหกกิโลกว่าๆนะครับ กับสมาชิกนะครับ หลัง เดี๋ยวเรา เดินไปดูกันเรื่อยๆนะครับ เอาละครับคุณผู้ชม ทางเดินก็ จะชัน ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ หอบเหมือนกัน ดู ภาพบรรยากาศ การเดินไปสักพักนึงเนาะ แดดร้อนมากนะครับที่นี่ตาก ไม่รู้ว่าไปถึงข้างบน อากาศจะเย็นไหม เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง แล้วคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เดินมาสักพักนึงแล้ว อากาศก็ มีลมเย็นๆอยู่นะครับ น่าจะเดินมาได้ประมาณสัก เกือบๆสามกิโลละ ระยะเดินทั้งหมด หกจุดห้า กิโล ที่นี่เป็น ป่าชุมชนนะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดพัก เราจะกินข้าวกันแล้วนะครับ อร่อยไหม
อร่อย อร่อยกับคุณแต่ดาวเยอะ อร่อยกว่าเยอะเลย หมูเยอะกว่าด้วย
เยอะเที่ยว
ที่ทะเลสุดยอดบอกเลยว่าถ้าไปที่เนี่ยนะบงนะคือ เกาะรอบคือ
หลังจากที่เราพักกินข้าว ก็
ปะการัง
มันมีปลา
มาลุย
ฉลามวาฬ
เนินกันต่อ
มันมาก็ช่วงนี้
ไม่ช่วงนี้ไม่มี
ล่าสุด
ใจเย็นนะใจเย็น
แมนต้า ล่าสุดแมนต้ามาที่เกาะรอบ
เราเดินมาสักพักนะ เดี๋ยว มีเย็นบ้างมีร้อนบ้าง ทั้งเดินง่ายๆเดินไม่ยาก
มันเดินไม่ยากจริงแต่มันเหนื่อย
<laughs> เหนื่อยแค่ไหนเชียว
มากเลยอ่ะ เรื่องคุณเอ
ครับ ป่าชุมชน สภาพป่าก็จะเป็นครับ สวยอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันเรื่อยๆครับผู้ชม ตรงไหนจุดสนใจเดี๋ยวเราจะถ่ายกันให้ชม กันเรื่อยๆ โอเค เรามาถึง ต้นไม้ใหญ่นะครับจุดพักของเรา เดี๋ยวเราจะพักกันตรงนี้ก่อน เจอกันทีครับ เอาครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดต้นไม้ใหญ่ที่เราแวะพักนะครับ เดี๋ยวเรา จะเดินขึ้นตรงนี้ เดินขึ้นแบบชันๆอีก โลครึ่ง
โลครึ่งแบบเป็นเต่าครับใคร
เดินไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
แต่ที่
นะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบน เดินกันมา อย่างเหนื่อย
ถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ ตอนนี้เราก็ มานั่งพัก กันตรงนี้ก่อนนะครับ
ลูกแหลมๆนั่นแหละครับ
ไอ้ที่สูงสุดในแถบนั้นนะ
ใช่ครับ
บรรยากาศก็ ประมาณนี้
ที่ที่รถไปส่งเราไม่ดีแล้ว พี่ถามเขาแล้วแล้วเราเดิน เฮ้ยถามพี่เขาพี่เขาเบิกนี่เขาอ้อมคนอื่นไปก่อนนะ
นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ ก็ใกล้จะถึง ยอดแล้วตอนนี้ บ่ายสามสิบหกนะครับ เราเดินมาตั้งแต่ ห้าโมง
น้องมาก มันต้องดูให้สุดแบบผมว่าเขาแต่มันต้องไปเจน
ทุกเนินก่อนจะถึงยอด เป็นเนินสุดท้ายที่ชัน ทุกที่จริงๆ ภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศ ก่อนขึ้นยอดนะครับ
สุดสุดยิ้มสุด
เอาละคุณผู้ชม ภาพบรรยากาศ
หวา หายเหนื่อยเลยปวดขาแทน
สวยจริง บอกตรงๆเลยว่าสวยมาก
นะพี่โบเห็นวิวแล้วหายเหนื่อยเลยปวดขาแทน
เดี๋ยวเรา จะเดิน ขึ้นไปทางนี้ กันต่อ อีกสักพักหนึ่ง ก็จะถึง ครับ หลังจากที่เราเดินขึ้นมา เราต้อง ขึ้นไปบน ยอดนู้นนะครับ อีกไม่ไกลละ ที่ ม่อนสี่สหายของเรา อย่าหอบ จากที่พี่เขาบอกนะครับเขาลูกนู้น ตั้งแต่เขาลูกนู้นไปเป็นฝั่งพม่าแล้วนะครับ สองเขาลูกนี้ที่มีงัวอยู่ยังเป็นฝั่งไทยอยู่นะครับเดี๋ยว เราใกล้ถึงยอดแล้วเดี๋ยวเรา น่าจะเจอกันทีบนยอดเลยด้วยกันเดี๋ยวเจอกันบนยอดครับ เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงจุด กางเต็นท์ม่อนสี่สหายนะครับกับภาพบรรยากาศที่สวยมากอยากให้คุณผู้ชมมาลองชมดูนะครับ เดี๋ยวเราพักสักแป๊บก่อน หลังจากที่เดิน มายาวนาน เหนื่อยมาก เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันในช่วงนี้ครับช่วงกางเต็นท์เสร็จครับ อันนี้เป็นกลุ่มเรานะครับสมาชิกเรามากันสามสิบชีวิตนะครับ เป็นที่อลังการมากนะครับลูกนี้ ตอนนี้เรากางอยู่ที่ม่อนสี่สหายนะครับเป็นคาบเกี่ยวระหว่างไทยกับพม่านะครับตรงนู้น จะเป็น เมืองพม่านะครับไกลๆนู้นจะเป็นพม่านะครับเห็นเมืองพม่าโอเคเดี๋ยวมาดูกัน อีกทีนึงนะครับคุณผู้ชม ไปเจอกันครับอันนี้ก็ พร้อมพร้อมนะครับชุด เดี๋ยวเราไปดูเขาทำอาหารกันดีกว่า
น้องไทยพลอยจะเอาตัวนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ดริปกาแฟมื้อเย็น กี่โมงแล้วเนี่ย
ไม่มีเวลาได้กินเลยอะ
นี่ไงล่ะเกิดถึงคนดิฟไงก็ต้องดิฟต่อไป
จะหกโมงละ กาแฟมื้อเย็นหกโมง กินตอนนี้นอนตอนไหนครับเนี่ย
ก็นอนตอนนี้แหละพี่
กาแฟทำอะไรพวกเราไม่ได้จริง ถึงงานวิจัยจะบอกว่าเราจะนอนไม่สนิทกูนอนเหมือนเดิม มึงแคร์
ทีมงานดิฟกาแฟนี่มีคนถ่ายอะไรอย่างนี้
มีละมั้ง
ได้ไหมเนี่ยโอนตินอ่ะ
มีด้วยเหรอ
ไม่มีอะดิ
ทริปคุณเอนะครับ คุณเอขาดดิฟ
ต้องแฮชแท็กนี้
อันนี้ หั่นผักเตรียมทำ หมูกระทะนะครับ คืนนี้ หมูกระทะที่ม่อนสี่สหาย
โอเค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 
อันนี้ก็หุงข้าวไว้นะครับเผื่อ หิวรอบดึก ได้กินข้าวกันต่อ
มึงอย่ามองนะแล้ว
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง แห้ง ไม่เหนื่อยแต่แห้ง
แต่ก็เหนื่อย แต่สนุก
นะครับนี่ชาบู
เสียวอ่ะ
บนดอยอย่างนี้ไม่หายากเลย
หมูกระทะนะครับ หมูกระทะกับชาบูปะทะกันนะครับแยกเป็นสองวง เอาครับคุณผู้ชม กลับพบในช่วงท้ายคลิปนะครับ ครับคลิปนี้ก็ เราก็มาอยู่ตรง ป้าย ม่อนสี่สหายนะครับ เราก็ เตรียมตัวที่จะเดินลงนะครับ กลับมาพบกันช่วงท้ายคลิปนะครับ สำหรับทริปนี้ ก็ เราก็จะเดินลงกันละ กับภาพบรรยากาศ ที่ม่อนสี่สหายนะครับ เรานอนในเขตรอยต่อ ระหว่างไทยกับพม่า สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะจบคลิป เพียงเท่านี้ครับกับภาพบรรยากาศ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้